สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กซ์ เทวดาทำนายฝันนะครับ วันนี้ เอ็กซ์ เทวดา ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับ หวยทุกที่ทั่วไทยมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับว่า จะมี เลขตัวใดบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปเสี่ยงโชค ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ ชาวบ้านมาขอเลขเด็ดต้นตะเคียนคู่ แม่ทิพย์อักษรสวรรค์และแม่เกสรสวรรค์ เพื่อที่จะกลับไปเสี่ยงโชคในงวดที่หนึ่งกันยายนนี้ บริเวณลานวัดดอนขวานะครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ มีชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งเดินทางนำมาเครื่องเซ่นไหว้มาสักการะขอเลขเด็ด กับต้นตะเคียนคู่นะครับแม่ทิพย์อักษรสวรรค์แล้วก็ แม่เกสรสวรรค์ครับโดยชาวบ้านได้นำน้ำแดงมาถวายให้แม่ตะเคียนคู่ ทั้งสองต้นนะครับ แล้วชาวบ้านก็ได้นำแป้งมาโรยมาลูบบนต้นตะเคียนนะครับ ทั้งนี้ชาวบ้านรายหนึ่งเปิดเผยว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับแม่ตะเคียนนั้นจะให้เลขแค่สองตัวนะครับโดยถูกมาจนปลดหนี้ปลดสินได้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แม่ตะเคียนคู่นั้นมักจะให้เลขเด็ดคนที่มาจากเดินทางมาจากทางไกลนะครับ ส่วนวันนี้ตนเองเห็นเลขที่รูปอยู่บนต้นตะเคียน คู่นะครับ ก็จะนำเลขตัวนี้นะครับ ไปเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่ง กันยายนที่จะถึงนี้นะครับส่วนสำหรับประวัติของเจ้าแม่ตะเคียนคู่นะครับชาวบ้านก็ได้เล่าว่า เคยมาเข้าฝันคนในพื้นที่ บุคคลคนหนึ่งนะครับให้ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำนะครับ โดยได้มีการขุดแก้มลิงบริเวณ ในพื้นที่อำเภอลาดยาวนะครับ แล้วชาวบ้านก็ได้มาบอกกับผู้รับเหมาว่ามีต้นตะเคียน อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าเขามาเข้าฝันนะครับให้นำขึ้นมาจากน้ำนะครับ ซึ่งหลังจากขุดแก้มลิงได้สัก สี่ห้า วัน นะครับก็พบกับต้นตะเคียน คู่ดังกล่าวนะครับก็ได้ทำการบวงสรวงยกขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็นำมา ไว้ที่วัดดอนขวางนะครับเพื่อให้โชคชาวบ้านนะครับ จนมีชื่อเสียงเลื่องลือนะครับ ก็งวดนี้นะครับเลขที่ชาวบ้านได้นำแป้งมา ลูบ มาขอนะครับก็ได้เลขสองตัวเลข ห้าแปดแปดห้านะครับ ส่วนธูปที่จุดนะครับธูปที่จุดไหว้แม่ตะเคียนคู่นะครับ ได้เลขสามตัวนะครับจะเป็น เจ็ดสี่หกนะครับเจ็ดสี่หก ก็ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ลอง นำเลขทั้งสองชุดนี้นะครับ ทั้งห้าแปดแล้วก็เจ็ดสี่หกลองนำไปเสี่ยงโชคซื้อ สลากกินแบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับก็ลองไปหาดูนะครับ บางครั้งบางทีนะครับ เผื่อเรามีโชคมีดวงกับแม่ตะเคียนคู่ เราอาจจะได้รับโชคลาภจากเลขสองชุดนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีเงินล้านนะครับปลดหนี้สร้างตัวนะครับในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ ทุกทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ เอ็กซ์ เทวดาทำนายฝันด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังรับชม สวัสดีครับ